นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะ คะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะ คะวะ โต อะระ หะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ศีลที่พังพรบวรเว้นวิเศษ อันเดเลกันเตโจชัยตุภวังจายมังคลังชัยยามหามงคลปุนแปงดีเลิศแล้วว่าขวัญแก้วโยกยอมามีทั้งเท้าพญาเสนาและอมาตย์ ทั้งนักปราชญ์และปุโรหิตทั้งบัณฑิตและชาวเมืองเฒ่าแก่มานั่งล้อมสาธุการบริวารหลายเหลือหลางมาโฮมนั่งสอนร้อนตาสวรไหลหลากบ่พัดปากไปไกลของจังให้ไกลห่างอันตรายต่างๆให้หายหนี อาสนายวันนี้กองคามเดินสารโต เดื งกันมีสางให้เจ้ามีตัวหลวง ให้เจ้าได้ขี่พวงเงินพวงคำและยังแก้วคันว่าได้ขี่แล้วให้มีผู้เห็นแนะนำเป็นทันเป็นทองให้เจ้ามีพี่น้องนั่งอยู่เต็มเฮือนคันเจ้าลงอาบน้ำให้มีผู้สีไข่เจ้าเด้อ คันเจ้าขึ้นเมืองเฮือนในมีผู้ปูศาสตร์ผู้ลาดไว้เป็นดาดสนาเมียงซ้อนให้เจ้าได้ยิงมอนไล่และป่าพรให้เจ้าได้เป็นต้องเท้าธงเอกเมืองไกลทางเมืองไทยให้เข้ามาซอยสร้างเจ้าเด้อสาธุเด้อ แต่เศร้าหอดแหลงสามพันแก้วมากำนาเจ้าเด้อแห่แต่แหลงหอดเศร้าหาพันแก้วมากำลังเจ้าเด้อเขาจะเข้าสร้างน้ำตันป้องทางเที่ยวเจ้าแล้วบัดนี้ก้อยจากเสือถึงกินนาลีกินนาลอยผัวเพื่อนนอนยังกูก็ไก่อยู่วิหาร ให้พระขวัญเจ้าเข้ามาสู่ขวัญมีอยู่ให้เจ้าเข้ามาโอมัสในวันนี้ก่อนการเดินสาธุเดือคอยจากเสือนถึงผมมาผัวเพื่อนขี้มาแก้วมาวัดแล้วว่าให้คอยคุ้นขวัญวันนี้จึงจากสู้เป็นเสียงนางโอแก้วเกิดกลางเฮือนบนเนื้องามอย่างย่อย คูณบุลุมปั่นปองแต่งแบ่งลูกแก้วกินเมืองเลตีเงใสสาเจ้าฟ้ากว้างสว่างตัวกันนี้แม่นตกไม่จันขันอันนี้แม่นขันไม่แก้วคุณนางพ่อแม่ตกแต่งแล้วจึงยอมา จึงยอมา ว่าให้คอยสู้ ว่ามา เยอะ ขวัญเอ๋ย ขวัญเจ้าไปอยู่น้ำน้ำป่ากลางให้มาเมื่อนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไปอยู่นะตั้งดาวกลางไอ้มาเมื่อนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไปสมสนีไก่แก้วห้องแก้วแก้วอยู่คู่หากลางไอ้มาเมื่อนี้วันนี้ว่ามาเยอะ ขวัญเอ๋ยขวัญเจ้าลงไปไต่ทางใดก็ให้เต้าขวัญหมู่ลูกหมู่เต้าให้มาเข้าว่าสู่เคียงเจ้าเด้อมาวัดให้เจ้าอย่าสนอย่าขามาวัดหน้าเจ้าอย่าสนก่อเขา มาวัดพ้นกระเดาอย่าข้าเข้าไปสนโหมได้ยินลมพัดตองอย่ากลัวยานเจ้าเตือนเอ อย่าได้กลัวฝูงเพียงกะอยู่ดงดอยไม่มาตองใดกะตำสา มานำปองคนยางมานำทางคนเที่ยวว่า มาเยอะ ควันเอ้ยขันเดียนเมื่อให้เจ้าขี่มาซ้ำมาเด้อขันเดียนดำให้เจ้าขี่มาปลายกายนำลมมาไว้ไว้ ให้มาดื้อ วันเจ้าอย่าได้ลงไปเล่นน้องหานน้ำฟ้าแดงนางไอบอนฟ้าแดงไหลกาขี่มาเจ้าฟ้าฟัน ควันเจ้าอย่าได้ไปเล่นน้องกระแสแสนยานบอนสุดโทธนาคน้ำเป็นเจ้ากะยาไป หวานเจ้าอย่าได้ไปเล่นเมืองผู้สวนใสงอนควันกองข่อยและเจ้าเฮานั้นบัดทางเขา ว่ามาเด้อ ขวัญเอ๋ย เสินถึงขวัญกันนาขวัญตา คิ้วกองกองขวัญเจ้าปาดปากบ้านนั้นแล้ว ให้เต้า มา ให้เต้ามา เด้อเด้อเด้อขวัญเอ๋ยเตมีกายเจ้านำมาคาทองดาว มีทั้งกล้วยงาวและมันแซงแกงสนุกและหมกไก่ได้แล้วใส่ทั้งมาฟูงสาและพี่น้องฟังเสียงเขาอยากห้องขวัญเจ้าอยู่วันวอนว่า มา เยอะ ความเอ้ยเอื่นซอยในเด้อ ว่ามาเยอะควันเอ้ยให้30ขวัญกลางให้มามวนเฮาเก่า10ขวัญกลางให้มาอยู่เหนือมาอยู่เฟือในเคียงทั้งขวัญแข็งกายมาสวบแข็งอยู่ลีลาลีลาลีลาทางขวัญขากายมาทรงขาอยู่ลีลาลีลาลีลาลีขวัญเที่ยวกลางคืนอยู่น้ำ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 ว่าเนื้อเนื้อว่า มาเยอะของไอ้ขวัญเจ้านี่มากินปลาตัวต่อของเงือของไอ้ขวัญเจ้านี่มากินปลาเสียนตัวต่อขอสร้างของไอ้ขวัญของท่านนี่มากินปลายางตัวงามงามอยู่น้ำพ่อน้ำแม่
มาดู มาดู มาเด้อมาเด้อ
ให้เจ้ามาเป็นพ่อคุณเฮียนสะดือสาธุเดือ มันให้เจ้ามาลับยิ่งกว่างามเขากวางมันในท่านมันกว่าข้างหมูต่อเกือนมันในท่านมันกว่าเกียนสร้างห่วงมันในท่านมันกว่าปวงสร้างล้อมันในท่านมันยิ่งกว่าก้อนหินแดงแข็งในท่านแข็งยิ่งกว่าแผ่นหินลาดสูงเทียมบาทเข้าสมินใหญ่เพียงต่อควันเจ้าอย่าได้หักใหญ่เพียงรักควันเจ้าอย่าได้คนอย่าได้มนเหมือนต่อ อย่าได้มองสีเศร้าอย่าได้เท่าเก้าเสียมสีขอให้กวาดในที่ละวัดบัวแก้วพร้อมไปด้วยพ่อแม่เท่าแก่ ที่ได้มาเมื่อนี้ขอให้ยืนยาวมาล พันปีอย่าได้ลา ตูมลูกเต้าเมืองบ้าน ห่วงเจริญดอกเด้อพระคุณ เอ้ย โอ้ โอ้ เด้อขออำนาจพระ ไตรรัตน์เป็นฉัตรกลางให้ทุกท่านจงพิญโยสโมสร เจริญยิ่งทุกสิ่งปรารถนาสถาพรเกียรติขจรเรื่องยศปรากฏไกล แม้นสิ่งใด ที่ตั้งมั่นในดวงจิตให้สำเร็จจงเพิ่มบุญบนกุศลแม้นศัตรูหมู่มารพานผจญจงผ่านพ้นแล้วดลสู่ถูกเมื่อ เทินเจริญดีเจริญยิ่ง จากใจเจงตัวฉันดอกได้ว่าขอลาลุงไว้ เท่านี้ กันที่นา จังพบเจอดอกเด้อพระคุณ เด้อสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิบัดนี้ก้มลงจักหน่อยเด้อแบมือสาสารผู้อากรแก้วเงินคำเดลดาดลวดทั่วพื้นซืนใสหลามไหลหลามมาอาเป็นด้วยขี้แค่และมังกรจอนร่อนอันเป็นที่อยู่แห่งหมู่มัจสาสังขาราหอยสังมีมากหนักผาดเกี่ยวอาศัยคนเห็นแล้วหาบหิวแบกเอาดีน้ำอันนี้บ่ฮอนโอกฮอนแห่งจักเตือจักงามดูใสงามวิเศษทวดที่กูจะหดทรงเกียรติพระนรินทร์และกูจะหดทรงเข่าพญากจักได้เป็นเท่าพญาจักรพรรดิราชกูจักอาบสงน้ำก็มีรัศมีงามเยี่ยมยิงควนที่หักกอดจริงควรเป็นมิงมเหสีกูจักอาบเสนามนตีและอามาตย์ใกล้สลาดหูในเมืองค้นน้ำอันนี้บ่แม่นน้ำสากน้ำได้น้ำนี้ได้มาแต่ผู้พระเจ้าสองสียื่นพันปีให้มาอาบจากอาบเคียงค้นให้มีอายุยืนได้ถึงห้อยจากอาบเคียงค้นแต่ละหน่อยให้ได้คอยขาสร้างมากเกิดเหลือหลายง่วงกล้วยพ่อพันแม่กูจะแผ่เมตตาไปที่สาหนใดคอยสำเร็จดังคำมาคำคนิ่งโอมสีสีโอมสองสองโอมสวาโหมสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกริยะตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิกิติมหายโสสิทธิลาโภนิรันตลังสัพพะกัมมังปสิทธิเมพุทธังปสิทธิธัมมังปสิทธิสังฆังปสิทธิมาตาปิตาปสิทธิเทวาปสิทธิกายสิทธิวาจาสิทธิมโนสิทธิสัพพสิทธิภวันตุเต ชัยโย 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 สาธุเรียบร้อยแล้วมอบไม้ให้พิธีกรเด้อ